ว้าว สวัสดีครับ มาเกมใหม่ละ รอบนี้ เป็นเกมใหม่ Devtycoon อ่ะ ถูกไหม D D D V T เดี๋ยว Dev Devty Devtycoon โคนโคนทูภาคสองภาคแรกไปไหนไม่รู้ ไม่โหลดมาเล่น เยี่ยม เพลงดันไปปะดีแล้วกัน เดี๋ยวมันจะดันไป ฟังเสียงผมดีกว่า นิวเกมเลย โอ้ สาวสวยคนนี้น่ารัก คนนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ YJT ช่องเรา ลุยกันเถอะ เอาค้าง อ่ะ เพิ่มเสียงหน่อยได้ เพราะผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเหมือนกัน เฮ้ย ฮัลโหล โอ้ นึกว่าเกมผ่านไปแล้ว Are you ready to play โอ้ ผมพร้อมมากเลย ผมพร้อมมานานมากแล้ว โอ้ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไปก่อนแล้วกัน โอ้ ตอนดูเรียวไม่ตอนดูหรอก เขาเก่งอยู่แล้ว ชิมแล้วได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย ขอ ขอย้อนกลับไปไม่อยากดูก่อนนะ เราทำอะไรได้บ้างอะ อ่ะ อันนี้เราไม่น่าเกี่ยว อันนี้คือเติมเกม มันจะเป็นแบบห้องให้สวยขึ้น โอเค อันดับแรกเหมือนเราจะเป็นสตรีมเมอร์นะ ใช่ไหม หรือเป็นนักพัฒนาเกม อันนี้คือหยุด คืออะไรวะ อันนี้คือผู้ติดตามมั้งใช่ไหม เหมือนเราเป็น YouTube อ่า อันนี้ตั้งค่าได้ อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกับเกม โอเค อืม อ่ะ คือเราทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> อันนี้เหมือนเราจะมาทำงานนะ คูเกม สปอร์ตเบด นินเทนโด โอ้ อืม โปโกเหรอ ความจริงเวลาผ่านไปหลายวันแล้ว เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าผมไม่เลื่อนเหรอ ทำเป็นเหมือนเราจะเป็นผู้พัฒนาเกมนะทำเกมว่ะ โอเค โอเค ปิดเน็ตไปเรียบร้อยแล้ว น่าจะไม่มีปัญหาแล้ว ผมคิดว่าอย่างนั้น อ่ะ เราลองรับงานเรียบร้อยแล้ว โอ้งานใกล้เสร็จแล้ว ค่อนข้างทำงานไวมาก โอ้เก่งนะเนี่ย level up เล่นแบบไม่รู้อะไรเลยอ๋อ มาถึงเราได้อัพครับ เราจะอัพไปทางไหน skill ทางด้านไหน อะไร อะไร ตกใจงง เราผมชอบแนวดีไซน์มากกว่า เอาดีไซน์ไป อืม ดีไซน์ไปสิบเลย จบไปแล้ว เราเน้นงานคุณภาพดี จ่ายค่าเช่าบ้านไปสิบสี่บาทแล้ว คือเราจะไม่พักไม่ผ่อนเลยว่างั้นเถอะ โอ้ มีเรียน เรียน เรียนหาความรู้ได้ด้วยนะเนี่ย ผมว่าเรียนอันนี้น่าสนใจมาก แต่เราเรียนอะไรราคาถูกๆไปก่อน ผมว่าการมีความรู้ก็เป็นเรื่องที่ดี เราไม่มีแต้มความรู้เพิ่มมากพอ เฮ้ย ท้อ โอ้ เรา เรา เราก็จะ เรากดอะไรไปด้วย เยี่ยมจริงๆ อ๋อ ได้ไปเพิ่มสิบ เราเอาเป็นดีไซน์กัน ดีไซน์ที่สวยงามย่อมดีเสมอ ความเร็วเอาไว้ที่หลังเลย ผมไม่ต้องการงานเร็ว ผมต้องการ งานที่มีคุณภาพ แย่แล้ว งานเรายังไม่เสร็จเลย ยังไงดีวะเนี่ย ยังไงดี ยังไงดี ทำเราทำอะไรบ้าง eBay eBay ไม่ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้โห ทำงานหน่อย ทำงานต่อไม่ทันอีก อืม ผมเผลออัปเดตดีไซน์ไปโดยที่ลืมเลยว่างานเรา เป็นงานแบบไหน อืม ผมว่าเอางานที่เหมาะกับเราก่อนดีกว่า เพราะเราตอนนี้เราอัพดีไซน์มาเยอะมากใช่ไหม ดีไซน์ ดีไซน์อะไร ดีไซน์สีเหลือง โอเค เพราะฉะนั้นแล้วก็นะ ผมคิดว่า เราจะควรอัพงานง่ายๆนี้ไปก่อน เกมนี้ เกมนี้โฆษณาหนักมาก เฮ้ย นี่ผมว่าเพิ่มนี่สักหน่อยว่า ส่งความเร็วไปที่หลัง เราบอกแล้วเราเน้นงานคุณภาพ ติ๊กต็อกไป อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยไม่ทำงานทันแล้ว นะ ก็ดู สภาพดูดีหน่อย อืม เราควรเรียนรู้เพิ่มขึ้น คือตอนนี้เราต้องรับงานไปเรื่อยๆก่อนนะ หาประสบการณ์ไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม คือตอนนี้เราเรียนอะไรไม่ได้เลยนะ อะไรผมเมื่อกี้ ยังงงกับมันอยู่เลยว่าอะไรนั่นนะ จริงๆ ทีม ไม่มีอะไรอัพได้เลย มันดังตึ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 ง งานไม่ผ่านอีกโอ้โห ทำงานเองเลยมาไป เออ นี่ horror แม่งเลยทำเกมเองเลยครับ horror เราจะเป็น horror แบบอะไรดี horror adventure ไปเลย simulator ว่า แล้วคืออันนี้คืออะไร เอ่อชื่อเกมเราชื่อช่องเราเลย YJT แพลตฟอร์มไหนดี เราที่แบบคนที่แบบน่าจะมาเล่นกันเยอะไหม นี่เขาบอกเทรนกันมันมาอ่ะได้ผมเชื่อคุณ สตอรี่ตามไม่พอ คอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ ไปเลยเออทำเกมแม่งเลยอืม ให้เราเลือกเหรอ นี่ให้มัน balance กันนี่แหละแต่มันดี อืม ทำเกมเองดีกว่าเนาะ จะไปสมัครงานทำไมเออเธอ อีเบ มีอะไรซื้อมั่ง นี่เดี๋ยวตอนซื้อคอมตัวเทพมาเลย สามหกเออโหตัง ต้นทุนทุน ดีไซน์เนี่ยแต่มันดี วอลเปเปอร์เออเนี่ย อืม สมาร์ทโฟนเอามาทำอะไรวะ เดี๋ยวโอ้นี่ อะไรอะ กดไม่ทันไม่เคยทันอะไรเลย นะไม่งั้นน่าตัวแหละ อืมนั่นแหละแบบนั้นแหละ โอเค ยิ่งดูยิ่งงง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็คือเป็นเกมแนวให้เรามา สร้างเกมเป็นของตัวเองค่อนข้างดีนะแต่บั๊กเกมเราเยอะมาก โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่นี่ เออเมื่อกี้ผมรู้แล้วมันคืออะไร มันคือการเพิ่มพลังงานให้ตัวเราไม่ให้เราตายไว้ โอ้ผมว่าอยู่มันคืออะไร โอเคหายเกมไปอู้ นี่ทำไมมันมีคนซื้อเยอะขนาดนี้ สามสิบร้อยคนได้แล้วมั้งเนี่ย เอาจริงป่ะถ้าแบบอยู่ดีมีคนมาซื้อเยอะขนาดนี้ผมก็แฮปปี้แล้วนะ แต่นี่คือเราจะเพิ่มพลังงานยังไง เพราะแบบตัวละครเราก็มีเหนื่อยเรื่อยๆเนาะ โอ้ น่าจะต้องรับจ็อบเสริมแล้ว นี่แล้วกันงานง่ายๆ ไม่น่ายาก กดเขาผิดอะไรวะเนี่ยเมื่อกี้งงมาก อืมกดไปโฆษณารออีกแล้ว โอเคโอเค ขายเกมได้แล้ว อู้ ตอนนี้สุดเพจทำเพจด้วย เอาเป็นว่าไว้แค่นี้แล้วกันกับการเป็น โปรแกรมเมอร์คนเก่งของเรา เออทำเกมของตัวเองด้วยเก่ง ได้เงินเข้ามาด้วยเรื่อยๆเลย เหมือนเขาจะขายเกมประมาณเดือนสองเดือนนะ เดี๋ยวเรารอขายเกมนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าแล้วเราค่อย ปิดคลิป <laughs> เอาเป็นว่าเรามาดูกันว่ามีอะไรไหมที่เราจะทำได้ ก็คือมีทำเกมเรื่อยๆนะ แล้วมีเรียนรู้ด้วย ผมว่าต้องฝึกงานไปเรื่อยๆก่อน เพื่อหาประสบการณ์อะไรพวกนี้นะ อ่ะงานนี้ไป โอ้ เกมเรายังขายได้เรื่อยๆนะเนี่ย อ๋อนี่มันจับเวลาอยู่ว่าอยู่ได้นานแค่ไหน อีกสิบวิ ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่นี่หว่า โอ้ดูโซบยูวินคุณชนะแล้วชนะอะไรวะเนี่ย อืม อืม เมนนี่ไงเอา นี่ไงอ๋ออันนี้คือเราให้พิมพ์คำอ๋อเข้าใจแล้ว คือเอาคำซ้ำผมเข้าใจแล้วอ๋อ รอบแรกผมงงว่ามันคืออะไร นี่ไงแล้วเราก็จะได้แตกความรู้เพิ่มขึ้นอ๋อ กว่าจะรู้ เล่นมาจนจะจบเกม <laughs> นี่มันจะขายเกมอีกนานแค่ไหนวะเนี่ย แต่ที่จริงตามปกติมันก็ขายเกมได้นานแล้วเนาะ ถึงงานแบบประวานานจัดเลย level up แล้วนั่นนั่นหลอดข้างบนแจ๋ว นี่นี่นี่ ได้สี่สี่ไป ตึ๊บอืม อืมทำงานไป เฮ้ยยังขายไม่จบเลยผมอยากรู้มันขายจะ แล้วมันจะเป็นยังไง เอ้ยอาเคอาเค โอ้อืมหน้า นิ้ว โบ ปึ๊บ ปั๊บ กดผิดแน่เลย ที่เรากดข้างล่างนี้ไม่ได้เลยเหรอ skill ไม่ได้เลย อืม ผมเข้าใจแล้วพลังงานคือชีวิตเราเว้ย พลังชีวิตเราหมดเราก็จะตายอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อือหือ งานไวงานไวเราทำเกมเพิ่มเลยว่ะ เรามาคนเก่ง อืม ทำเกมเลยครับ รอบนี้เราเป็นแนวแบบนินจาโคโตริ เทนี่มันมา ตามไม่พอซื้อไม่พอซื้ออะไรทั้งนั้น นินจาเราต้องไปแบบนี่นะเขตไปเลย มิเตอร์เหมือนเดิม นี่ Unity คืออะไรก็ไม่รู้ ชื่อ YJT เลยครับแหมชื่อช่องเรานี่ดังจริงเลย อ่าเรียบร้อย ทำเกมเพิ่มไป เออเนี่ย สมบูรณ์แบบ อือฮึ ตึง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  ขายเกมได้เรื่อยๆเลย โอเค งั้นเอาไว้แค่นี้แล้วกัน สำหรับเกมนี้ พอเป็นแบบแนวว่างๆ ให้เล่นสบายๆแล้วกัน เออ ใครชอบก็โหลดมาเล่นดู ฝึกการเป็นโปรแกรมเมอร์ที่แท้จริงในตัวคุณ สำหรับใครที่อยากสร้างเกมสร้างอะไรขึ้นมา เป็นภาคสองแล้วด้วย เออ ก็ ก็ดีอยู่ แจ๋วเลยใช้ได้ ติดอย่างเดียวคือโฆษณาเยอะไปหน่อย แต่ที่จริงมันก็ปิดเน็ตปิดอะไรได้นะ เออ ผมอาจจะไม่ ไม่ดูเอง เออ เพราะพวกเนี้ยผิด เออ แต่ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกัน บ๊ายบาย อู้จุ๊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  เรียบร้อย เก่งจริง